นะครับ แล้ว
แล้วก็สามารถส่งเป็นคำร้องเรียนหรือว่าขอความช่วยเหลืออะไรค่ะ
อ๋อนะบางที บรรดาญาติๆถูกไหม
ค่ะ
ของพี่น้องที่อยู่ในอิสราเอลเนี่ยและอยู่ในเมืองไทยเนี่ยสามารถที่เชื่อมต่อกันได้โดยผ่าน Facebook ก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้ว การติดต่อคนงานเนี่ยทราบว่าต้องขับรถกันเป็นหลายเมือง
ใช่ค่ะ
อันนี้
เขาเรียกว่า จริงๆแล้วอิสราเอลก็เป็นประเทศเล็กๆกันนะคะจากเหนือลงใต้เนี่ยขับรถ7
ครับ
ชั่วโมงเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าถ้าเราต้องไปเยี่ยมคนงานจากโมชาบหนึ่ง3 ชั่วโมงครึ่งแล้วก็ขับกลับมา
กลับมาอีก
หรือว่ากลับไปเยี่ยมอีกที่หนึ่งมันก็ใช้เวลาเยอะมากใช่ไหมคะ
อืม
เราก็ ถ้าเราสามารถสื่อสารกันทาง Facebook หรือโทรศัพท์ก็จะช่วยได้เยอะ
โทรศัพท์ก็จะช่วยได้ตอนนี้ผมเองพยายามที่รณรงค์ในเกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าสร้างกลุ่มเรียนพระคัมภีร์ออนไลน์
ค่ะ
นะผ่านระบบ Skype นะถ้าเป็นไปได้ก็ต้องฝากคุณนวลด้วย
อืมค่ะ
ที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะว่า ถ้าแรงงานไทยที่กลับใจมาเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยและมีพื้นฐานพระคำของพระเจ้าเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยเข้าใจอะไรมากขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งอย่าลืมว่าเขาอยู่ในเขาเรียกว่าในภูมิศาสตร์จริงนะครับก็คือ
อืม
ในประเทศอิสราเอลเลยนะครับไม่เหมือนกับเราที่อยู่ที่ประเทศไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เรานึกถึงพระวจนะพระสัญญาของพระเจ้านะคะ
ครับ
ในอิสยาห์บทที่61ที่พูดถึง
อ๋อ อิสยาห์บทที่
61
61 ข้อ
ข้อ 5ถึง7
คุณนวลอ่าน
ข้อ5ถึง 7เป็นการเผยพระวจนะใช่ไหมคะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในประเทศอิสราเอล
อะไร ครับ ครับ
คนในข้อที่5พูดถึงว่าคนต่างถิ่นจะไปยืนเลี้ยงฝูงแพะแกะของเจ้าทั้งหลาย
อืม
คนต่างด้าวจะเป็นคนไถนาและคนแต่งเถาองุ่นของเจ้า
อืม อืม
แต่เขาจะเรียกเจ้าทั้งหลายว่าปุโรหิตของพระเจ้าคนจะพูดถึงเจ้าว่าเป็นผู้ปฏิบัติของพระเจ้าของเรา
อืม ครับ
เจ้าทั้งหลายจะได้รับประทานความมั่งคั่งของบรรดาประชาชาติและเจ้าจะอวดความมั่งมีของเขาทั้งหลาย
อืม
และในข้อ7นะคะพูดถึงว่าแทนความอายของเจ้าทั้งหลายเจ้าจะได้ส่วนสองส่วนแทนความอดสูเขาทั้งหลายจะเปรมปรีในส่วนของเขาเพราะฉะนั้นในแผ่นดินของเขาทั้งหลายเขาจะได้สองส่วนเป็นกรรมสิทธิ์ความชื่นบานเป็นนิจจะเป็นของเขา
อืม อืม อืม
ในพระคำข้อนี้เนี่ยเป็นจริงเพราะว่าเมื่ออิสราเอลกลับมาเป็นชาติเนี่ยในปี 1948เนี่ย
ครับ อืม
มีแต่ความแห้งแล้งเพราะฉะนั้นอิสราเอลต้องกลับมาบุกเบิก
ครับ บุกเบิกใหม่อืม
นะคะแล้วก็ ช่วงแรกเนี่ยเขาใช้แรงงานชาวอาหรับ
อืม
นะคะที่เป็น ชนชาติเดิมที่อยู่ในแผ่นดิน
ครับ ครับ
แล้วก็แต่เนื่องจากว่าในช่วง สักประมาณ น่าจะสักประมาณ20ปีที่แล้วเนี่ยเขาเริ่มมีความขัดแย้งกันกับคนงาน อาหรับใช่ไหมคะเขาก็เลยเริ่มคิดที่จะเอาคนงานต่างชาติเข้ามา
อาหรับ ต่างชาติเข้ามา
ที่เราพูดถึงว่าอาจารย์ฟูถามว่ามีแรงงานกี่ชาติบ้างอยู่ในอิสราเอลเนี่ย
อ๋อครับครับ
ในช่วงแรกเนี่ยเขา เขาใช้คนงาน3ชาติเข้ามาช่วยสร้างชาติของเขานะคะก็คือ 1ด้านการเกษตรก็ใช้คนงานไทย
อืม อ๋อคนงานไทยขอบคุณพระเจ้า
นะคะ ทั้งด้านการสร้างตึกอาคาร ถนนก็ใช้คนงานจีน
อืม อ๋อ
นะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือ เขาก็มีคนสูงอายุมีเด็ก
อืม
มีคนพิการเขาก็ใช้คนฟิลิปปินส์
ครับ ขอบคุณฟิลิปปินส์
ในการมาถือวีซ่าที่เขาเรียกว่า caregiver หรือดูแล
อืมในการดูแลครับ
คนชราเด็กพิการ
ครับ ครับ ครับ
คนพิการนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นในพระวจนะคำข้อนี้ได้พูดถึงแล้วว่าคนงานต่างด้าว
ครับ
ที่จะไปยืนเลี้ยงฝูงแพะแกะ
ครับ
จะไปเป็นคนไถนาแล้วก็แต่งเถาองุ่นของเจ้า
อืมพูดง่ายว่าพระเจ้าก็ได้พูดเผยชนะได้เผยไว้แล้วว่า
ค่ะ
ชาวยิวเองก็จะเป็นเหมือนนายจ้าง
ค่ะ
แล้วก็มีแรงงานต่างชาติเข้าไปในประเทศนี้แล้วก็ไปดูแลทั้งสัตว์เลี้ยง
ค่ะ ใช่
แล้วก็พืชผลต่างๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ แล้วรู้สึกว่าเราจะเคยคุยกันเรื่องนี้แล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเราบอกว่า
ใช่ใช่เคยคุยบ้างแล้ว
ตอนนี้คนงานไทยเนี่ย 80% ถือวีซ่าเกษตร
ใช่อืม
และวีซ่าเกษตรเนี่ยครอบคลุมไปถึงงานด้านทั้งหมดนี้เลยเนี่ย
อ๋อ
ทั้งเลี้ยงสัตว์ทั้ง
ครับ
เกษตร
อืม
แต่งเถาองุ่นงานคนไทยทั้งนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นในข้อ7ที่บอกว่าแทนความอดสูเนี่ยเขาทั้งหลายในที่นี้ถ้าเราอ่านดีๆเนี่ยเขาทั้งหลายพูดถึงคนงานต่างด้าวนะคะจะเปรมปรีในส่วนของเขา
ครับ
และในแผ่นดินของเขาทั้งหลายเขาจะได้สองส่วนเป็นกรรมสิทธิ์ความชื่นบานเป็นนิจจะเป็นของเขา
อืม อืม
นั่นคือพระพรที่พระเจ้าสัญญาว่าเมื่อคนไทยเข้าไปอวยพร
ครับ
คนยิวในแผ่นดินเขาไปช่วยเขาสร้างชาตินะ
ครับ พระเจ้าก็ไม่เป็นหนี้อะไรใครถูกไหมพระเจ้าจะอวยพรประเทศไทยด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ
และเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะอาจารย์ฟูคนงานหลายคนเนี่ย ได้ความชำนาญในด้านการเกษตรและเอามาใช้กับที่ดินของตัวเอง
อืมถูกต้อง ใช่เพราะว่า ในด้านการเกษตรทาง Israel นี่ถือว่าเป็น โอ้โหเขาเรียกว่าเป็นเลิศนะ
เป็นเลิศค่ะ
<laughs> ต้องใช้คำว่าเป็นเลิศแม้แต่สหรัฐอเมริกายังส่งตัวแทนเข้าไปดูว่า
<laughs>
ประเทศที่แห้งแล้งหรือเป็นเหมือนกับกึ่งทะเลทรายนะครับสามารถพลิกทะเลทรายเป็นผืนแผ่นดินที่เขียวชอุ่มแล้วก็
ค่ะ
ปลูกอะไรนะ พืชผักผลไม้เมื่อก่อนนำเข้าใช่ไหมที่ทราบเดี๋ยวนี้ส่งออกและมีชื่อเสียง
ส่งออกใช่ค่ะ
หลายหลายชนิดเลยทีเดียว
แล้วก็ระบบน้ำหยด
ระบบน้ำหยดจึงมีระบบที่
เป็นระบบที่
ชื่อมีชื่อเสียงมากใช่ไหม
ชาวยิว คิดค้นขึ้นมาแล้วก็ขายเป็นรายได้หลักของประเทศนะคะ
ครับ เห็นไหมขอบคุณพระเจ้านะครับและมีพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่ง
แล้วก็อีกตอนหนึ่งเนี่ย ก็เราก็มาพูดถึงว่างานที่พันธกิจที่เราทำในประเทศ Israel เนี่ย
อืม ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือ เรา ทำให้เราได้ รู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับคนยิวมากขึ้นด้วย
ใช่
และเห็นว่าคนยิวในประเทศ Israel นั้นเนี่ย ถึงแม้อาจจะมีไม่มีบางส่วนที่เอารัดเอาเปรียบคนงานใช่ไหมคะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย
อืม
60% นายจ้างก็เป็นคนดี
อืม
นะคะ แล้วก็ 30 ประมาณ 30-40% ที่เอาเปรียบคนงานอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ก็มีคนยิวกลุ่มหนึ่งที่กำลังทำหน้าที่อยู่ ที่ เตือนสติ
อืม
คนยิวด้วยกันว่า จะต้องทำตามพระวจนะนะที่พระเจ้าเตือนไว้แล้วเนี่ยในเลวีนิตินะคะอาจารย์ฟูบทที่
อืม ครับ
19 ข้อ 34
ครับ
พูดถึงว่าคนต่างด้าวที่เตือนพระเจ้าเตือนคน
ครับครับ
ยิวในเวลานั้นนะคะ ว่าคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่กับเจ้านั้นก็เหมือนกับชาวเมืองของเจ้า
อืม
เจ้าจงรักเขา
อืม
เหมือนกับรักตัวเอง เพราะว่าเจ้าเคยเป็นคนต่างด้าวในแผ่นดินอียิปต์
อืม
เราคือพระยะโฮวาพระเจ้าของเจ้า
อืม
ก็เพราะพระเจ้าก็เตือนเขาแล้วใช่ไหมคะ
ครับคือพูดง่ายๆว่า ให้ลึกถึงเมื่อ400ปีตอนนั้นที่อยู่ในอียิปต์
ไปเป็นทาสในอียิปต์
ถูกไหมไปเป็นทาสในอียิปต์นะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับสถานการณ์เป็นยังไงความทุกข์ยากเป็นยังไง
ใช่
แต่ตอนนี้เมื่อพระเจ้าอวยพรให้ชาวต่างชาติเข้ามาเป็นนะฮะเป็นคนงาน
คนงานเขา
พูดง่ายพวกเจ้าเป็นเจ้านายมีคนงานเป็นชาวต่างชาติก็ต้องดูแลเขาให้ดีพระบิดาสั่งว่าจงรัก
<chuckles> รักเขาเหมือน
อ๋อเห็นไหมฮะ
ในนี้เหมือนบอกรักตัวเองเลยค่ะ
เหมือนรักตัวเองอ่ะพูดง่ายๆนะครับเหมือนเป็นบัญญัติใหญ่นะครับว่าพระเจ้าบอกว่า
อืม
จงรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองก็คือรักพี่น้องชาวต่างชาติที่เข้ามาทำไร่ไถนามาเลี้ยงสัตว์ต้องรักเหมือนกับรักตัวเองเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่
แต่ก็ยังมีชาวยิวบางกลุ่มใช่ไหมฮะ
ใช่
ที่ไม่ยอมทำตาม
รักตัวเองมากกว่า <chuckles>
อ่า <laughs> นะครับยังเห็นแก่ตัวเขาพูดง่ายว่ารักเงินมากกว่านะครับเดี๋ยวนี้เมื่อรักเงินพระบิดาบอกว่า
อืม
เงินใช่ไหมครับการรักเงินทองเป็นรากเหง้าของความชั่ว
ใช่
เดี๋ยวนี้ก็ต้องขอพระเจ้าเมตตานะฮะที่แรงงานไทยที่อยู่ภายใต้การดูแลของนายจ้างที่เป็นชาวยิวที่รักเงินมากกว่ารักคนนะฮะอันนี้ก็มีปัญหาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็เลยพูดถึงว่าองค์กรนี้เนี่ยก็เป็นองค์กรเล็กๆที่พยายามที่จะเขาเรียกอะไรนะ
อืม
เตือนสติพี่น้องชาวยิวด้วยกันว่าเขาควรจะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ ครับแล้วดีขึ้นไหมฮะดีขึ้นไหมโดยทั่วไป
พวกเขา ก็ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็เป็นที่เกลียดชังของนายจ้างค่ะ
อ๋อ <laughs> เป็นที่เกลียดชังนะครับเพราะว่า
<chuckles>
ประมาณว่าขัดผลประโยชน์ครับ
ขัดผลประโยชน์
ถูกไหม <laughs> นะครับเขาก็จะได้ผลประโยชน์แต่ยิวอีกกลุ่มหนึ่งมาบอกว่านี่พระสัญญาพระเจ้าพระคัมภีร์พูดเรื่องนี้อย่างนี้นะครับไม่
ต้องให้ความยุติธรรม
นะครับแต่เรื่องผลประโยชน์มาก่อนนะครับสุดท้ายก็ไม่สนใจพระวจนะของพระเจ้านี่ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคริสเตียนด้วยนะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
คริสเตียนที่เห็นแต่ผลประโยชน์ไม่สนใจพระวจนะพระเจ้าก็มีไม่น้อยนะฮะพี่น้องก็อยากหนุนใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ เราก็ไม่ดีกว่าเขาเลยใช่ไหมคะ
นะ ใช่ <laughs> นะครับเอาละครับนี่บนโต๊ะเราก็มีอะไรเยอะแยะมากมาย
<chuckles> ค่ะโอ้
คุณจะมีอะไรแนะนำ
อีกส่วนหนึ่งที่เรายังไม่ได้ฝากกับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่บอกว่าขอบคุณมากที่
ครับ
อธิษฐานเผื่อพันธกิจนี้นะคะเมื่อคราวที่เราจำได้ว่าฝากให้อธิษฐานว่าขอให้มีพี่น้องมีคนเข้าไปช่วย
ไอฐานเผื่อ ครับ อ่า ครับครับ
เราที่นั่นใช่ไหมคะ
ครับ
ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยเรามี พี่น้องท่านหนึ่ง
อืมฮึ
ไปเรีย
ไปเรียน
นต่อปริญญาโททางด้านศาสนศาสตร์ที่อิสราเอล
โอ้แหมประทับใจนะครับ
ค่ะ
ได้ไปเรียนพระคัมภีร์นะครับในดินแดนพระคัมภีร์เลยพูดง่ายๆนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมเพราะเราอธิษฐานนะครับและพระเจ้าจัดเตรียมไว้แล้วตอนนี้ก็เดินทางไปแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ ไปแล้ว
นะครับและได้มีส่วนใช้เวลาส่วนหนึ่งด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้น เมื่อมีเวลาว่างเธอก็เป็นอาสาสมัครในการช่วยแปลช่วยเยี่ยมเยียนคนงานไทยที่มีปัญหา
อ๋อ อาสาสมัคร ไปเยี่ยมเยียนช่วยแปลด้วย คือแปลพี่น้องต้องเข้าใจว่าคนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เวลามีปัญหาใช่ไหมครับติดต่อสถานทูตก็ดีไปหาหมอก็ดีหรือว่าต้องคุยต่อรองบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเรื่องการใช้สิทธิของทางอะไรฮะแรงงาน
ค่ะ อืม แรงงาน
ก็ต้องใช้คนที่เป็นล่ามนะต้องช่วยพูด
ค่ะ